แกงจืดสาหร่ายนะทุกคน ยายใส่หมูบดลงไปแล้ว หมูบดก็มีหมักซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาลเล็กน้อย น้ำนิดหน่อยคนให้เข้ากัน แล้วก็มาใส่ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะทุกคน วันนี้ยายแกงจืด แกงจืดสาหร่าย เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วใส่สาหร่าย อันนี้ยายปรุงรสไปแล้วนะ ลืมถ่าย ลืมถ่ายตอนแรก ตื่นเช้าอะเนาะ เดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะใส่สาหร่าย สาหร่ายนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องย่างก่อนนะ ย่างเอาทรายออก แต่สมัยนี้ไม่มีนะ ยายลองแกะลองอะไรแล้วไม่มีทราย ยายก็เลยใส่เลย หลานชอบกินสาหร่ายเซเว่นแกงจืดสาหร่ายดูที่มันจะกินไหม เดือดแล้วยาย ยายก็ใส่ไอ้นี่นะต้นหอม วันนี้ไม่ได้ตั้งขากล้อง เอาแบบนี้เลย แกงจืดสาหร่ายก็เสร็จแล้วนะทุกคน น่ากินไหม อ่า มากินกับข้าวกับยาย มากินข้าวกับยายนะคะ